สำหรับการทำทอดมันปลากรายนะคะ แม่ของทรายจะหั่นถั่วฝักยาวเป็นฝอยๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีใบมะกรูดนะ อัตราส่วนอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรที่เป็นส่วนผสมตายตัวนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวทรายปักไว้ให้แล้วกันว่าทรายใช้อะไรบ้างนะคะ นี่อันนี้จะเป็นเนื้อปลากรายค่ะ แล้วก็จะมีพริกแกงค่ะ ซึ่งเนื้อปลากรายเนี่ยแม่ก็ซื้อมาจากไหนจากตลาดนะคะ <laughs> ไม่จากไหนนะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวค่ะ คือแม่ก็จะพยายามโขลกให้มันเข้ากันนะคะ นวดให้มันเข้ากัน ก็คือการใช้ไข่ไก่อะมันจะช่วยให้ส่วนผสมติดกันดี แล้วก็น่าจะเกี่ยวข้องกับความนุ่มฟูเบาด้วย คล้ายๆกับการทำขนม เสร็จแล้วนะคะ แม่ทรายก็จะปั้นเป็นก้อนๆ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบ <laughs> แผ่นสี่เหลี่ยม แผ่นวงกลม สำหรับทอดมันนะคะ ก็ตั้งกระทะประมาณนี้ น้ำมันทุกคนอย่าอาบูลจี้นะ เพราะว่านี้ทอดหลายครั้งนะคะ อาจจะมีทอดปลาอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะทอดทิ้งไปด้วย ตามนี้แล้วกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวทรายให้แม่ทอดมันปลากรายให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปเจอกันท้ายคลิปนะจ้าทุกคน ไปดูอินเสิร์ตสวยๆ เมนูนี้ทำกินเองก็ได้นะ ไม่ได้ชิมให้ดูทุกครั้งนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปค่ะ ค่ะ เริ่มต้นกับการทำน้ำพริกหนุ่มนะ แม่ทรายก็จะย่างพริก แล้วก็คั่วหอมกับ กระเทียมนะคะ พอสีเนี่ยมันเกรียมๆนิดเดียวทุกคน ไม่ได้เกรียมเท่าพริกนะ คือคั่วให้สุกอะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจะลอกเปลือกพริกที่มันไหม้ออก หลังจากนี้เนี่ย เดี๋ยวแม่ก็จะนำทุกอย่างนะคะ ไปตำรวมกันค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็จะมีน้ำปลาซีอิ๊วขาวเล็กน้อย แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟน้ำพริกหนุ่มแล้วค่ะ ใครชอบเมนูนี้แล้วกินน้ำพริกหนุ่มกับอะไรบ้างสำหรับทรายเนี่ย ไข่ต้มก็โอเค ข้าวเหนียวกับน้ำพริกหนุ่มก็โอเคคือเลิศ the best หรือว่าจะเป็นไข่เจียวก็ได้ ชอบเมนูน้ำพริกหนุ่มแล้วกินน้ำพริกหนุ่มคู่กับอะไรบ้างเนี่ยฝากแวะเข้ามาที่คอมเมนต์บอกทรายนิดนึงนะคะอันนี้เนี่ยคือแม่สับคือตำไม่ละเอียดทุกคนเขาก็เลยเอามาสับเพิ่มนะพอสับเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะปรุงรสโอเคค่ะประมาณนี้น้ำพริกหนุ่มทำง่ายมากลองทำดูนะคะอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะว่าชอบเมนูนี้หรือกินเมนูนี้คู่กับอะไรเอาละค่ะเดี๋ยวเราข้ามไปเจอกันท้ายคลิปค่ะ มาจ้ามาเริ่มต้นทำเต้าหู้ทรงเครื่องกันนะคะนี่ก็จะเป็นเต้าหู้ค่ะเต้าหู้แบบนุ่มนิ่มแม่ใส่ซื้อมาจากตลาดนะคะห่อใบตองมามันจะมีสีเหลืองกับสีขาวทุกคนแต่ว่าเราใช้สีขาวนะคะเดี๋ยวแม่ใส่จะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่แล้วก็นำเต้าหู้เนี่ยไปทอดกับน้ำมัน กริลเขาให้เป็นสีน้ำตาลทั้งสองด้านนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพักไว้ไม่ต้องเย็นสนิทนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำตัว ซอสเต้าหู้ทรงเครื่องกันต่อเลยจ้าเดี๋ยวตอนนี้ทอดเต้าหู้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ไปกันต่อจ้า แม่ทรายก็จะใช้น้ำมันที่ทอดเต้าหู้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ผัดกระเทียมกับพริก บอกเลยว่าขั้นตอนนี้ฉุนบ้านแตกมากๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะทำการใส่เต้าเจี้ยวลงไป เต้าเจี้ยวเนี่ยต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้นทุกคน เพราะเม็ดสวย ใส่หมูสับลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาล แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำให้เขามีสีสันสักเล็กน้อยนะคะ คือไม่จำเป็นต้องปรุงน้ำปลาอะไรแล้วนะ เพราะว่าเต้าเจี้ยวเขาก็เค็มอยู่แล้วนะคะ หรือว่าใครอยากจะปรุงเพิ่มอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ประมาณนี้ พอหลังจากที่หมูสุกเสร็จเรียบร้อยเนี่ย แม่ทรายก็จะนำไปราดบนเต้าหู้ที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ โรยต้นหอม อังโอขึ้นช่ายอะไรก็ว่ากันไปนะ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำนะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟ แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปเจอกันท้ายคลิปค่ะ ข้ามไปก่อนเลยค่ะ
Sorry ass DJ.